วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9 นาฬิกา ดร.นุชากร มาชมาดลรอง นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร ผู้บริหารสถานศึกษาและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง ร่วมกิจกรรมเปิดโลกอาชีพ อาชีวะสมรรถนะสูง โดยมีรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นประธานเปิดกิจกรรม ณ ลานสาเกตนคร สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 7 นาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานการทำบุญตลาดสะทอง โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาล สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน พนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด คณะกรรมการตลาด พ่อค้าแม่ค้าตลาดสะทอง ร่วมทำบุญตลาดสะทอง ณ บริเวณตลาดสะทอง เวลา 8:30 น.ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สาธิกฤตลักษณ์ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีเปิดการเข้าค่ายพักแรม ลูกเสือยุวกาชาดระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และ 6 จำนวน 1,125 คน ของกลุ่มโรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดประจำปี 2566 โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา ครู และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อย่างพร้อมเพรียง ณ ค่ายลูกเสือยุวกาชาดชั่วคราว โรงเรียนเทศบาลหนองย่าม้า โรงเรียนกีฬาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 8 นาฬิกา นายบรรจงโคสิตจิรนันท์นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมวางพวงมาลา เบื้องหน้าอนุสาวรีย์พลตรีพญาประเสริฐสงคราม เนื่องในวันทหารผ่านศึกประจำปี 2567 โดยมีพลตรีประเสริฐขาทิพาที ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 17 ในฐานะหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ณ เบื้องหน้าอนุสาวรีย์พลตรีพญาประเสริฐสงคราม มณฑลทหารบกที่ 17 จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล คณะกรรมการชุมชน อสม และพนักงานในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ออกเยี่ยมผู้สูงวัยโครงการสวัสดีประชากรอาวุโส คุณพ่อชำนาญวิสุตรานุกูลอายุ 90 ปี ชุมชนสิริมงคล วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 10 นาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมสังเกตการณ์ประชุมเลือกคณะกรรมการชุมชนในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ชุมชนโรงพยาบาลแทนตำแหน่งที่ว่าง ณ โรงซ่อมบำรุงกองช่างเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 7-9 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9 นาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการปลูกจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมปีงบประมาณ 2567 โดยมีว่าที่ร้อยโทอนันต์มราศีรองปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด คณะกรรมการชุมชนอสม และเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง ร่วมโครงการในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมสุนทรเทพชั้น 3 สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เวลา 17 นาฬิกา ดร.นุชากร มาชมาดลรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานมอบรางวัลให้แก่ทีมผู้ชนะการแข่งขันวงดนตรี สตริงพลานชัยมิวสิกเฟสติวัลครั้งที่ 10 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โดยมีปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนการบริหารประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดใกล้เคียง ร่วมรับชมการแข่งขัน ณ เวทีกลางแจ้งลานสาเกตนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 13:30 น.ดร.นุชากร มาชมาดลรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารจังหวัดแบบบูรณาการ กบจรอ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการสนับสนุนการพัฒนาจังหวัดในลักษณะที่มีความรวดเร็ว ยืดหยุ่นคล่องตัวมากขึ้น โดยมีนายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุม ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ณ ห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด เวลา 18 นาฬิกานายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานมอบรางวัลให้แก่ทีมผู้ชนะการแข่งขันวงดนตรีสตริงพลานชัยมิวสิกเฟสติวัลครั้งที่ 10 ระดับประชาชนทั่วไป โดยมีดร.นุชากร มาชมาดลรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด รองปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนการบริหารประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดใกล้เคียง ร่วมรับชมการแข่งขัน ณ เวทีกลางแจ้งลานสาเกตนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล คณะกรรมการชุมชน อสม และพนักงานในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดออกเยี่ยมผู้สูงวัยโครงการสวัสดีประชากรอาวุโส คุณพ่อทองสุขวังมนตรีอายุ 91 ปี ชุมชนมั่นคงพัฒนา เวลา 9:30 น.นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลกำมะลาไสยอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์โครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรเทศบาลตำบลกำมะลาไสยประจำปีงบประมาณ 2567 ณ ห้องประชุมชั้น 1 หอโหวตร้อยเอ็ด เวลา 13 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร ผู้บริหารสถานศึกษาและพนักงานในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมพิธีบันทึกความเข้าใจ ข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างวิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ดและเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดโครงการส่งเสริมการจัดรูปแบบและแนวทางการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่อง เชื่อมโยงกับอาชีวศึกษา และอุดมศึกษา ณ ห้องประชุมอินทนิน 2 วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9 นาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยดร.มิถิราวิสุตรานุกุลประธานสภาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน อสม และพนักงานในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพบปะผู้สูงอายุ ตามโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปีงบประมาณ 2567 ณ ห้องประชุมศาสิมชั้น 1 ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เวลา 9:30 น.ปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้อำนวยการส่วนบริหารการศึกษา ร่วมเป็นสักขีพยานจดทะเบียนสมรส และเซ็นสัญญารักในกิจกรรม Happy Valentine Love at ร้อยเอ็ด Tower รักนี้ที่หอโหวต ซึ่งมีปลัดอำเภอเมืองร้อยเอ็ดเป็นนายทะเบียน ณ พุทธพิมานมงคลชั้น 35 และสกายวอล์กชั้น 34 หอโหวตร้อยเอ็ด วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล ประธานสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน และพนักงานในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีจัดกิจกรรมคนร้อยเอ็ดรวมใจพักปกป้อง และถวายกำลังใจ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ นักเรียน นักศึกษา และประสบนิกรชาวจังหวัดร้อยเอ็ดทุกหมู่เหล่า เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ณ ลานสาเกตนคร สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด เวลา 10 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมแนวทางการออกแบบพื้นที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ดร่วมกับบริษัท Landscape Corporation Ltd นำโดยนายทัชพล สุนทราจารย์ พร้อมทีมงาน ณ ห้องประชุมปัทมานนท์สมาร์ทรูมชั้น 2 สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เวลา 14 นาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมประชุมเพื่อซักซ้อมแนวทางการรักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง ร่วมกับส่วนเกี่ยวข้อง โดยมีนายชัยวัฒน์ ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล คณะกรรมการชุมชน อสม และพนักงานในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ออกเยี่ยมผู้สูงวัยโครงการสวัสดีประชากรอาวุโส คุณพ่อภูมี วงอาสาอายุ 93 ปี ชุมชนวัดเหนือ เวลา 9:30 น.นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนายสถิตศรีสงครามปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดว่าที่ร้อยโทอนันต์มอราศีจ่าสิบเอกทรงวุฒิสตบุตรรองปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนการบริหารหัวหน้าฝ่ายหัวหน้างานและพนักงานในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสันนิบาตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดครั้งที่ 13 ประจำปี 2567 สันนิบาตเกม โดยมีนายนพดลจอมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ณ สนามกีฬาจังหวัดร้อยเอ็ดเวลา 19 นาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารและพนักงานในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมงาน Sport Night บนพื้นฐานความรัก ความสามัคคี และมิตรภาพ การแข่งขันกีฬาสันนิบาตเทศบาลจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่ 13 ประจำปี 2567 สันนิบาตเกม ณ สนามกีฬา โรงเรียนขัตติยวงศาจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 8:30 น.ดร.นุชากร มาชมาดลรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดการแข่งขันสหวิชาชีพ โครงการบริหารจัดการศึกษาโดยใช้โรงเรียนเป็นพื้นฐานในการพัฒนาท้องถิ่น SBMLD โรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด โดยมีประธานสภาเทศบาล รองประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา พนักงานครูเทศบาล และพนักงานในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ณโรงเรียนเทศบาลวัดป่ารีไรวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9:30 น.ดร.นุชากร มาชมาดลรอง นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมประชุมคณะกรรมการฝ่ายสิทธิประโยชน์ ในงานมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดร้อยเอ็ด ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 15-17 มีนาคม 2567 โดยมีนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมสมาร์ทรูมชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด เวลา 11:30 น.นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 ของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ 2567 สภาผู้แทนราษฎร ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด เวลา 14 นาฬิกา ดร.นุชากร มาชมาดลรอง นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมการจัดงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2567 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าส่วนการบริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา หน่วยงานภาครัฐและเอกชน คณะกรรมการชุมชน พนักงานในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมสุนทรเทพชั้น 3 สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9 นาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการอบรม เรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และทักษะการจัดการสุขภาพตนเอง แก่ชุมชนในพื้นที่เสี่ยง โดยมีรองปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม อสม.และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการอบรม ณ ห้องประชุมสายน้ำผึ้ง ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาล 1 วัดเหนือเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เวลา 9:30 น.
นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนายชุดโอวาทกานนท์เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด นายสถิตศรีสงครามปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมกรรมาธิการด้านการปกครองครั้งที่ 13 เรื่อง พิจารณารายละเอียดแผนงานโครงการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยโอกาสนี้นายอนุรักษ์จุรีมาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรร้อยเอ็ดเขต1ร่วมพบปะให้กำลังใจนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดและคณะเจ้าหน้าที่จากเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดณห้องประชุมกรรมาธิการ CA 411 อาคารรัฐสภากรุงเทพมหานคร
เวลา 18:30 น.ดร.นุชากร มาชมาดลรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีต้อนรับสัญญาบัตรพัดยศ พระครูบูรพาวชิรคุณ พร้อมอ่านสารตราตั้งสัญญาบัตรพัดยศ ใบตราตั้ง โดยมีพระสุขุมวาทเวที เจ้าอาวาสวัดบุรพาภิรามพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ณพระอุโบสถวัดบุรพาภิรามพระอารามหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล คณะกรรมการชุมชน อสม และพนักงานในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ออกเยี่ยมผู้สูงวัยโครงการสวัสดีประชากรอาวุโส คุณแม่สำเนียงนวลนุกูล อายุ 96 ปี ชุมชนวัดป่าเรไร เวลา 9:30 น.นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนบุญผเวศร้อยเอ็ดครั้งที่ 3 ประจำปี 2567 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด เวลา 14 นาฬิกา เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดจัดประชุมสภาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดสมัยสามัญสมัยแรกครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 นำโดยประธานสภาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการกลุ่มงานกฎหมายระเบียบและเรื่องราวร้องทุกข์สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมสังเกตการณ์ในการประชุมครั้งนี้ณห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 10:30 น.นายบรรจงโคสิตจิรนันท์นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สาธิตกฤตลักษณ์นายชีวิตโอวาทกานนท์เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนการบริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องประชุมคณะกรรมการอำนวยการบริหารและสนับสนุนสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ดครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 ร่วมกับนายอภัยจันทนจุลกะ รองประธานกรรมการบริหารมูลนิธิสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์โดยมีนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด เวลา 13 นาฬิกา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สาธิต กฤตลักษณ์ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ โดยมีพระครูสุวรรณโพธาภิบาล รองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดเมตตา เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ณ วิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด เวลา 16 นาฬิกา ดร.นุชากร มาชมาดล รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนการบริหาร ผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานมหาทานบารมี ประเพณีบุญผะเหวดร้อยเอ็ด ประจำปี 2567 โดยมีนายชัยวัฒน์ ชัยเวชพิสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมหอโหวดร้อยเอ็ด วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9:30 น.ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการเดย์แคร์ผู้สูงวัย สุขกายสบายใจ เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด โดยมีสมาชิกสภาเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร อสม.และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมโครงการ ณ ห้องประชุมศาสิมชั้น 2 ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด